นะทั้งสองทีมเลยฮะบอกไม่ยอมกันแน่นอนนะ
ใช่ เจอแบบเจอวันนั้นเลยครับ นั่นแหละ
แล้วอันดับในลีกนี่หนึ่งกับสองด้วยฮะสองทีมนี้ฮะ
ราคาต่อรองมาที่ไม่มีนะครับ
ไม่มีฮะบอลเหมอคู่นี้ฮะ
ไป ใช่ครับเหม่อๆไปเลยครับ
คู่นี้ให้ราคาเสมอเลยฮะส่วนใครยอมโพยมาที่โต๊ะกรรมการได้เลยฮะ
แต่
ฮะ มีไหมอ๋อไม่มีเหรอ
ผมให้ผมให้ผมให้คะแนนเจ้าบ้านนะ
โทษโทษ
บีพีน่าจะเจนสนามนี้กว่าถึงก็มาไกลก็นะ
เฮ้ยพี่สีทองก็เด็กแถวนี้เจ้าถิ่นเหมือนกัน
อ่าเด็กแบบนี้นะครับใช่ครับโดยเฉพาะลูกกี้บอยครับเขาส่งไก่สเต๊ะอยู่นะครับ ไอ้ลูกกูขายให้มึงหลายทีแล้ว มาให้กูกินสักไม้หนึ่งก็ยังดี <laughs> รอเล่น มาครับยินดีต้อนรับเลยครับ คนที่ยังอยู่กับคนที่เตรียมตัวจะไปช่วยหันมาเป็นใจให้กับนี้หน่อยครับ
ฮัลโหล
ที่สองครับพบกับที่หนึ่งนะณปัจจุบันครับตารางคะแนน
อ่า เก่งไหมเหรอ พี่เก่งนะ หรอพี่เก่งน้ำแพ็คหนึ่งฮะ บี พี
ทีวันพฤหัสครับ สัปดาห์ที่เก้าครับ แวะเวียนมาเจอกันแล้วครับทีมที่ เป็นหนึ่งในตัวเต็งครับ คือ ผมบอกเลยครับว่าวันพฤหัสเนี่ย บางทีมันอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่เท่าวันอาทิตย์นะครับแต่ในเรื่องของความแข็งแกร่งของทีมที่ส่งครับ แม่งโคตรอ่ะแข่งที่วันอาทิตย์อีกบอกเลย
อ้าว
แข่งวันอาทิตย์อีกนะครับ
อ้าวพี่เปิ้ล
อะไรครับ
พี่เปิ้ลมึนนะ
เออ
สีทองเขียวพี่เปิ้ลนะขึ้นมาทำไมฮะ
<laughs> นี่ครับ line up วันนี้ครับที่ลงตัวจริงก่อนเลยของสีทองครับ
เป็นดาเลนเบนนะส่งกองหน้าคู่เลยฮะ
อ่า ดาเลนเบนเหรออันนี้มันเป็นเนี่ยครับอ่าเป็นชลาทิศนะครับเป็นเกย์นะครับ
เป็นไง เป็นนะแล้วก็ตามมาด้วยฮะตีคู่กันมาเลยฮะสายชนนะ
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ
ตัวนี้ speed จัดมากนะเบอร์สิบสี่ฮะของทางด้านสีทองฟาร์ม
ขับ ขับเคลื่อนแดนกลางโดยกบซิมบาครับอ่า
บอกเลยฮะซ้ายอำมหิตนะตัวนี้แล้วก็
ใช่ครับ
แบ็คซ้ายฮะตอนเก่าว่าตอตองเนี่ยซุปเปอร์ตอตองของเราฮะ
ต้องครับ แบ็คขวาจอมลุยครับวันนี้เป็นหน้าที่ของแม็กครับไม่ใช่เกียงนะครับวันนี้
เป็นพี่แม็กนะบอกเลยว่าสภาพร่างกายตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วฮะแต่ว่าตอนแรกแกเจ็บไปนิดนึงนะแล้วขัดขัดหน่อย
ใช่ครับกับ หลัง ไม่ครับเขากลับมาจากแดนหกครับ
อ่าไม่ใช่พี่ อ่าแล้วก็เป็นเนี้ยประการหลังตัวสุดท้ายนะเซนเตอร์ตัวสำคัญเลยของสีทองนะเป็นทางด้านพี่ตึกนะ
ใช่ครับ ประตูนี่ยังไม่ไม่ใช่นัดใช่ไหมวันนี้
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่โอด้วยนะครับ
เฮ้ยพี่พี่นัทพี่นัทไม่ใช่พี่โอพี่นัทพี่นัท
นัดป่ะนัดนะนี่นัดนัดอยู่ยังเป็นนัดอยู่
อ่าแล้ว
ส่วน line up บีพี
line up บี บี พี ชุดเดิมนะชุดใหญ่เลยแล้วโยนมา
ใช่ นี่ไม่ครับไป
เปิดเกือบไปเหมือนกัน
นี่ฮะมีใครบ้างน้องเบนซ์บีพี
กองหน้าเป็นพี่โอเปกนะบอกเลยว่าเป็นกองหน้าที่แบบว่าค่อนข้างสูงอายุแต่ว่าประสบการณ์นี่สุดยอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกเลยดีเกียร์
ใช่ครับ
เป็นตัวของอานนทบุรียูริเออร์พี่ใช่ไหม
แล้ว อะไรนะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่พี่เขาเคยเตะทบ
จ้า
อ่าเขาจับใบแดงได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต่อดีกว่ากองกลางตัวสำคัญนะเป็นพี่ดาวฮะ
ไม่ ใช่ นัดครับ ใช่ดาวนี่พี่ดาวนี่เป็น เอ็ม ซี นะ
แล้วก็เป็น แล้วจะบอกว่าแกนี่เป็นแบบว่าดาวซันโวของลีกวันอาทิตย์เราด้วยฮะ
ต้องขยัน ใช่ครับมีอย่างเดียว
ต่อมา
มีอย่างเดียวที่แกไม่ได้เป็นครับดาวซินโดรมครับ
อ่ะ
ยังไม่ได้เป็นนะครับ
ตัวต่อมาหน้าต่ำมาของ บี พี ฮะเป็นพี่นัทนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าใน เฟซบุ๊ก นะผมติดตามแกอยู่นะแกชื่อณัฐวุฒิเมสซี่ฮะ
จริงเหรอ
จริงๆถามพี่อูดิ
แล้ว เออแล้วมีใครอีก
จริงๆอันนี้ของจริง
ไอ้เบนซ์ไม่มึงแหลมมึงเบานิดนึง
แล้วก็ฮะ ไม่ไม่แหลมที่เสียงผมแหลม
อ๋อใครครับ
แล้ว ตัวต่อมาเป็นหมายเลขเจ็ดของทางด้าน บี พี โอตาเมนดี้หรือโอเว่นนะฮะ
อ่าพี่เวทนะครับ
บอกว่าเป็นกองกลางที่เขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะฮะลูกปะทะลูกอะไรนี่มีฮะ
เวทนี่เป็นคนปิดทองหลังพระเลยนะครับ
แล้วก็ตามด้วยฮะแบ็คซ้ายฮะเป็นทางด้านโปยศนะฮะเป็นพี่ยศของเราฮะ
อ่า ยศที่จอมโขกเลยนะครับแล้วก็เป็นพี่เปิ้ลเนี่ยประกันหลังจอมแก่งนักใจลอรี่ดีแลบแห่งสนามครับ
ถือว่าเป็น
สุดท้ายครับ
signature ของ บี พี คนหนึ่งเลยนะสำหรับพี่เปิ้ลนะแล้วก็ตามด้วยผู้รักษาประตูจอมบุกของเราฮะ
ใช่ครับ ไทย นี่ฮะ
พี่แป้งนะบอกว่าช็อตเซฟสำคัญสำคัญนี่ขาดแกไม่ได้เลยฮะ
แกนี่เป็นจอมชกนะครับสมัยก่อนเตะต่อยมวยอยู่แฟร์เทคครับ
หมาจูโอ้โหลูกนี้
โอ้โห
ไง
ไม่ ไม่ได้ครับชนคานแล้วมาโดนหลัง
เกือบไปเหมือนกันนะกบซิลบาอย่าให้เข้าซ้ายนะตัวนี้
โอ้แม่เต็มข้อล้อเป็นแข้งเลยลูกพุ่งแรงครับชนคานดังโคม
แล้วไปด้านหลังนะ จานดอนี่จ้องอยู่เลยฮะ
ใจเย็นครับ อยู่ในช่วงต้นเกมอยู่เลยครับ เป็นฟรีคิกครับไกลครับ
เดี๋ยวพี่ตึกนะเปิดก็ได้ยิงก็ดีนะตัวนี้แล้วก้มหน้าลงยิง ไม่มี แม่ นะ ฮะ โดนดีแลบโดนยาวมาที่แล้วมันโหนไม่ได้หนึ่งแล้วเกี่ยวมาแล้วก็สวนเลยสีทองฟาร์มแล้วยังไงฮะ มือฮะมือหรือเปล่าฮะ ฟังกรรมการนิดหนึ่งนะใจเย็นๆนะผู้เล่นนะ
นี่ พี่ดาวพยายาม
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
พยายามใช้ร่างกายอธิบายครับเมื่อกี้
มุมมองผู้ตัดสินนะฟังมุมมองผู้ตัดสินสักนิดหนึ่งนะ
มันแป๊บเดียวจริงครับพี่ใจเย็นครับใจเย็น แม่ลูกเซตพีทครับ
มองผู้ตัดสินนะเต้อาจจะมองว่า พี่เปิ้ลมาจากด้านหลังด้วยนะเมื่อกี้นะแล้วพี่สายชนเหลี่ยมนะตัวเล็กนะ เหลี่ยมค่อนข้างจะดีกว่าจังหวะเมื่อกี้
เหลี่ยมจัดครับสายชนครับ
มาต่อตึกนะเอาไงอะลูกนี้จะเป็นตึกหรือกบซิลบา
โอ้ติดบา
กบซิล
โอ้โห โอ้โหพี่เปิ้ล ยืนจังก้าครับ
เอาแล้วสวนแล้วบี
โอ้โห
บี บีเมสซี่
นั่นเลยครับ
หมดแล้วยังไงอะยังติดโอเว่นอยู่แล้วระวังกันด้วยอะ เจ็บค่อนข้างเร็วนะเซฟได้เซฟด้วยนะทั้งสองทีมมาเจ็บมาไม่คุ้มนะ
ใช่ครับ อันดับสิบ
แล้วจะสวนโอ้ยจริงจังหวะเดียวยังไม่เข้าข้อเท่าไหร่
เจ็บมานี่อันดับสิบไม่จ่ายนะครับเพราะเราไม่ได้เซ็นสัญญาไว้ครับ
อ่าเราไม่มีสปอนเซอร์นะ
ใช่ครับเราเซ็นสัญญาไอ้นี่ไว้ครับเต่าเหยียบโลกครับใช้แล้วเต่าหอม
แล้วจานดอนะบอกว่าโดนทางพี่ต๋องออกนะ
ได้ทุ่มครับมาแล้วครับ
จุ่มยาวมาพี่แม็กยังอ่านไว้ดี
อันนี้
เล่นต่ออาจารย์บอกให้เอ็นบอลแล้วไหลยาวมาสายชน ย้อนหลังมายังไงอาจารย์ว่าอะไร แล้วเพื่อนเจ็บหรือเปล่าอะดูเพื่อนนะดูแม็กก่อนนะ เกมค่อนข้างเร็วนะทั้งสองทีมนะดูเพื่อนก่อนนะ
test test โอเค
โยนไหมไม่กลัวโดนหัวพี่แม็กเลยนะ
มีอาการเต้นชุดนิดนึงเนี่ย
เอาหล่นทั้งหัวทั้งโต๊ะนี่หนักเลยนะนอนยาวเลยนะบอกไว้ก่อน
ต้องดูครับ เนี่ย ดูครับ
ไหวอะยังไหวอยู่ฮะ
สบายครับแข็งแรงครับ
ก่อนแข่งให้เขาไปโดนมา
โดนอะไรวะ
โดนมาสองหลุมฮะ ไม่ใช่ฮะล้อเล่นนะพี่
เออ ถ้าโดนมาอย่างนั้นนะพลิ้วเลยครับอ่าคืนให้ครับ มีสปิริตที่นี่ครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ เนี่ยยังเสมอกันอยู่ครับเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
จะเอามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะกบซิลบาที่ตึกเล่นกับกบออกมาสวยแล้วต่อสองเข้า
โอ้โห
ระวังกันด้วยนะจังหวะปะทะฮะ
แค่ต้องระวังครับ นี่เป็นนักเตะจอมแกร่งเลยนะครับ ชนกับพี่เปิ้ลวันนี้น่าจะเจอกันหลายทีครับแต่เมื่อกี้เปิ้ลสกรีนมาได้ครับ
ออกข้างพี่ออกข้าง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 
ทุ่มมาให้กับตึก
ต่อเตะเกือบไป
มันยิงกันแรงอย่างไรเบน นี่เขาง้างขานิดเดียวนะดูนี่ก้าวมาจากพาหุรัตเลยฮะ
แล้ว ออกบอลไม่ได้นะพี่แบงค์ฮะ
เตะอะไรกันวะ
แก้เกมมาดีแล้วโยนมาเกือบถึงเหมือนกัน
พี่ดาวโป่งมาดาวดาว
แล้วแต่เซ่ไม่ได้ฮะเบาเกินไป
พี่ดาวอีกแล้ว ลูกกองกลาง บี พี นี่ได้ลุ้นหลายทีเลยครับ
โอ้เป็ดเจ็บหลังหรือเปล่าฮะ
แม่วันนี้เลขหนึ่งสโต๊กเลยครับ บอมเลยเมื่อกี้โอ้โห แม่ วันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าแดนกลางอาจจะต่อบอลลำบากครับแต่ว่า บี พี แต่ลูกกลางเวหาเนี่ยแม่แต่ละคนเนี่ยอย่าสโจ๊กเลยครับ
แล้วไม่ผ่านนะต่อสองแล้วยกขาดักไว้อะพี่ตองอะ
ได้ ได้ฟาวครับ บี พี พี ครับ เอาเลยครับลูก set piece ของ บี พี พี ครับดูครับ
จุดขายของ พี วี พี เลยฮะ
อันนี้เราซ้อมกันมาบ่อยครับผมบอกเลยครับ บี พี พี ครับ
โยนยาวมา
แล้วเที่ยวมาได้เลยสามเดียวมาไม่เจอบอลแล้วนะครับเอา
แล้วพี่เบนไหลให้แม็กแม็กจะเปิดขึ้นมา
จากดึงไว้ได้ครับแม็กที่ริมเส้นครับ ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ฮะมาที่เบน
เป็นเป็นนี่โอ้โห
เบน เบนความสามารถเฉพาะตัวสูงจริงฮะ
สุดท้ายโดนพี่โยเตะทิ้งออกไปได้ทุ่มเข้ามาอีกครั้งครับ
หายจบจินดาเล่นสั้นนะแม็ก
แม็ก
นี่แม็กเข้าขวาแล้วลองยิงยังไม่เป็นสองฮะ
นี่บี พี พี วันนี้ก็ต้องเจอแบบนี้เลยครับการต่อเกมที่เข้าขารู้ใจกันของสีทองครับแต่สีทองต้องระวังครับ บี พี พี ทีเด็ดเขาเยอะครับ ไปศึกษาเองในเกมครับน้องเบนนะ วางบอลมาเลยครับโอ้ออกไปเลยครับลูกนี้ไม่มีอะไรครับ ยังเสมอกันอยู่เวลาผ่านไปเลยครับสิบนาทีแล้วครับ ตอนนี้ครับลีก Sevensoc PRO LEAGUE วันพฤหัสครับอันดับหนึ่งอันดับสองเจอกันครับสัปดาห์ที่เก้าครับ
มาแล้วยังไงอาจารย์บอกยกเท้าสูงฮะ
อ่า
สองนะยกเท้าสูงฮะลูกนี้ระวังเพื่อนด้วยฮะ
ใช่ครับต้องอย่ายกค้างไว้นะครับถ้าอยากค้างคืนให้ไปซีเข็ดครับที่ซอยเจ็ดสิบเก้าครับ รู้ไหมคืออะไร
นะ อะไร
ไปไหมไปกู
ไป
ไปเหรอไปออกมา
จาโดไป
เหลืองแน่
พี่แก้ม
ไม่เหลืองก็เขียวอะไรวะคืนนี้ ฟรีคิก
โอ้ เตะปั่นใส่เข้ามา
โอ้โหดีครับบอลออกครับ ไหนนี่เมื่อกี้ speed รอแล้วครับ
แล้วไงอ่ะอ้าวโอเปกมากินน้ำเฉยๆไม่ได้มาทุ่มฮะ
น้ำร้อนปลาเป็นครับน้ำเย็นล้างหน้าครับ มาครับได้เป็นลูกทุ่มครับของ บี พี พี ครับ โอ้โห
ยาวขึ้นมา
นัดรับสบายครับ
วันนี้ยังไม่ทำงานนะลูกทีเด็ดของทางด้านบีพี
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าสีทองนี่แก้เกมมาดีด้วยนะ
ใช่ครับ ออกไปอีกแล้วครับเป็นลูกทุ่มครับ
บอกวิธีแก้ที่ดีฮะผมไม่ได้บอกใจนะสำหรับสีทองฮะเคล็ดลับอยู่ที่ผู้รักษาประตูฮะสำหรับลูกทุ่มฮะ
มาครับ โอ้โห
แล้วยังไง
โอ้โหยิงสวนเกินไปครับ
แล้วออกบอลยาวมา ยังชิงหม่งกันไม่ได้อยู่แล้วจังหวะสุดท้ายได้ทุ่มด้วยฮะ
ทั้งสองทีมเจอกันวันนี้ยังไม่มีใครเคยแพ้เลยนะครับบอกเลยครับ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เขาเคยบอกผมนะครับน้องเบน เขามาไกลเพื่อมาเจอทีมมันๆอย่างนี้เลยครับ
ฮะ
บี พี พี ครับ
แล้วมาสายชน เล่นแบบที่สองฮะแหวกไปโดนพี่ดาวสกีนะและจังหวะสุดท้ายบอลออกไปแล้วอะ
โอ้ย ฝ่ายตัดเตะขึ้นมาครับ เป็น ทางด้านทั้งสองทีมก็ยังต่างทำเกมของตัวเองครับห้าสิบห้าสิบเลยครับจะออกที่ใครก็ได้ครับหวยแต่หวยออกที่กองสลากเมื่อวานโดนแดกกันทั่วหน้าครับ
แล้วลูกนี้เดี๋ยวจะเป็นบาทาลูกพักใส่คาเฟ่
ผม ผมอยากจะบอกว่าบัสตีครับช่วยหลบไปหน่อยครับ บอกเบนเบน
กบสิวบา
กองเชียร์ช่วยหลบมาหน่อยครับ
กองเชียร์กองเชียร์ป่ารัดเองฮะขยับนิดนึงฮะไม่อยากโดนผู้นะฮะ
เออ หลบหลบเข้ามาอยู่ในที่ร่มครับพี่โอเคครับขอบคุณมากครับขอให้ใหญ่ยาวครับ
เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะ
อ่า ขอให้มันใหญ่ครับอะไรก็ไม่รู้ฮะ
โอเว่นเก็บบอลได้ฮะมาโอเปิ้ลยิงไม่ค่อยดี
นั่นแหละครับ
แม็กกลับได้ฮะมากบซิลบา
โอ้โห
แล้วลูกนี้แท็กซี่ฮะ
แย่งได้ครับ
ลูกนี้ยังไงฮะพี่กบฮะ ฟังนะฟังกรรมการนิดหนึ่งฮะ
ฝากครับ เอาคู่กรณีมาคุยกันก่อนครับ
จังหวะแรกอาจารย์ดอนมองเป็นว่าไอ้แท็กที่ไหลนะพี่เปิ้ลนะแล้วบอกว่าเป็นแปรช้านะแล้วจังหวะสองนี่พี่กบนะเสียบอลไปแล้วเลยต้องแก้ตัวก่อนนะไม่งั้นอาจจะเสียประตูได้ฮะ จะเป็นใครฮะ ดาวก็ได้ฮะเปิ้ลก็ดีฮะซ้ายทั้งขวาเลยฮะ ที่ดาวปาดด้วยซ้ายยังไม่ยากเกินไป สีทองฮะยังเซตบอลกันอยู่ฮะแล้วตึกยังได้อยู่
ถ้าเกมค่อนข้างเร็วนะแล้วก็เล่นกันทันด้วยครับ
แม็กยัดเข้ากลางมาได้สายชนไม่ผ่านแล้วมาที่โอเป้
โอ้โห
ยังอ่านไว้ดีแล้วกดทิวว่า
โอ้ไหลไปให้กับสายชนครับมีเวลาพื้นที่เยอะเลี้ยงจี้เข้ามาไม่ผ่านนัก
ไม่ดีฮะแต่จังหวะสองระวังกันด้วยฮะ
โดนบอลนะครับเมื่อกี้เล่น
ได้เปรียบอาจารย์ได้ได้เปรียบเล่นต่อ แล้วลูกนี้ไปเปิดใส่ฮะพี่เวทนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ดูอารมณ์นิดนึงฮะ
บางทีเกมเดือดๆแบบนี้ครับหนึ่งเลยครับต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองครับแม่ใจเย็นๆครับ ห้าสิบห้าสิบนี่คำนึงถึงเพื่อนเพื่อนร่วมสนามครับแล้วก็ตัวเองด้วยครับ
เปลี่ยนตัวหรือเปล่าฮะอาจารย์ดอนนะ เปลี่ยนตัว
คือผมบอกเลยครับวันนี้ บี พี พี ตัวสำรองมาน้อยครับ เยี่ยวปอครับลงไปครับ
เอาชี้แจงจังหวะเมื่อกี้ให้ฮะที่ฟาวฮะอาจจะเป็นเพราะว่าพี่เวทนะฮะปะทะพี่บอลก็จริงนะแต่จังหวะสองไม่เปิดใส่ฮะ
ฟรีคิกครับลูกนี้ฮะ
ไอฮะตบทีมว่า
หรือจะเป็น
ปั่นด้วยซ้ายยังติดโอเว่น
ไม่ได้
เวลาในสนามครึ่งแรกเหลือห้านาทีสุดท้าย มาต่อสองอย่างอยู่แล้วโดนโฉบไปโอเว่น ยัดเสาแรกเกือบไปเหมือนกัน
ไม่ได้ครับลูกนี้แม่ ผ่านเหลือห้านาทีครับครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้แต่เกมสนุกมากครับบอกเลยครับ
มาต่อสองฮะ
กลับมาตั้งกันใหม่ที่ตึกเลยครับตึกออกบอลไปทางขวาให้กับทางด้านแม็กครับแม็กแทงเข้ากลางให้กับทางด้านปกติมาสับขาหลอกหนึ่งทีจ่ายตัดได้สายโยนยางตามมาได้เลยโดนสามลูกนี้
แล้วได้เปรียบอะ
ไม่ได้ครับแม่
ตามให้ได้เปรียบอะ
กูภาคคู่นี้เบนกูต้องไปนักภาคเรือหางยาวเลยฮะ กูหายใจทางผิวหนังนะเนี่ย วางบอลมาให้พี่โอปอครับ จ่าย
แล้วฮะ
ไม่ดีครับลูกนี้ จิมบาครับพุ่งมา
หาสายโชนสายโชนโดนปั๊มพี่บอลนะ
วันนี้สายชนเนี่ยก็เจอการ tackle หนักๆอย่างนี้เลยครับ ลำบากเหมือนกันครับแต่
แม็ก แม็กเจอกับดาวแล้วมือฮะมือหรือเปล่าฮะ ไม่เปล่าฮะได้ชุ่มด้วยฮะ พี วี พี ฮะ
อาจารย์เต้บอกให้ลุกขึ้นมาครับ ได้ทุ่มอีกแล้วครับแม่ในแดนของตัวเองครับ ทุ่มมาใจลูกพุ่งแรงเลยครับ
แล้วรับเข้าไปครับพี่นัทฮะ
โอ้โห แม่บอลตกพื้นหนึ่งจังหวะครับยังตามมาจนขึ้นไปได้ครับ
นี่แหละบอกเลยนะวิธีการแก้ที่ดีที่สุดนะอยู่ที่ผู้รักษาประตู ต่อสองเข้าสายยิงฉันแลบเลยยำเกือบไป มาเล่นเดินยิงยัดเข้าเสาแรงนะยังติดมุมไว้ดีนะพี่แบงค์นะ
ได้เตะมุมครับลูกนี้ครับไปทางด้านสีทองขุนเข้ามาบ้างครับเล่นกันสั้นๆสองคน
ตึก
ไม่ได้ครับ
ตึกให้มาเบนจับยาวไปนิดนึงนะแต่ยังได้แต่มุมอยู่ว่าสูงชอบ
วันนี้พี่ยศคืนจังได้ที่แบ็คซ้ายดีเลยครับ
เล่นกันสั้นๆอยู่ว่าไมค์กบซูบาคืนมาตึกยิงยัดนะแล้วจังหวะสองพี่ต๋องเก็บไม่ได้
ทีมสองก็พี่โอปอครับเลี้ยงหนีออกมาครับไม่ได้ครับต้องคืนมาตั้งกันใหม่เลยครับแม็กลงมาเล่นที่แบ็คครับ
แล้วหลุดเลยนะต่อสองเต็มหน้ายิง
โอ้โห แม่ยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับหมดเกินไปครับ ทัชบอลครับ
แล้วเปลี่ยนพี่เป็กออกลงมาอีกรอบนึงฮะ
คือวันนี้ครับ บี พี ตัวสำรองที่เรียกว่าเป็นแกนหลักอีกหลายๆคนไม่มานะครับ
โกซิลบา
แม่มุมแคบแค่นั้นจะกดเข้าไปได้ครับ
วางเท้ายิงดีจริงๆฮะ
แม่นำแล้วครับ
ขึ้นนำแล้วสีทองฮะ ต้องบอกลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดีสำหรับพี่กบฮะ
หนึ่งศูนย์ครับเวลาเหลือครับสองนาทีครึ่งแรกครับ ไม่ได้ยินเลยว่ะกลัวเออ นี่กูตะโกนแล้วเนี่ย
ขึ้นยาวขึ้นมา ยังบ่งเชียวได้แล้วโอ้ยยิงสวนอะ
ไม่ไม่ได้ยินเลยว่ะ
ขึ้นยาวมาอีกไม่ถึงอะ ยังปัดไว้ดีนะพี่นัทนะ
ไม่ ไม่ใช้วิชาโยคีครับไปปัดได้ครับ <laughs> หลายเกมครับครึ่งเวลาแรกครับ
โอ้ยมาได้หม่งด้วยนะพี่โยนะแต่มันโหนไปนิดนึงนะ
แต่ลูกกลางอากาศของ บี พี นี่น่ากลัวจริงครับ โอ้โห นับอยู่หนึ่งศูนย์ครับแต่สถานการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ยังวางใจไม่ได้นะครับเม็ดเดียวนี่
เฮ้ย แล้วก็เรียบร้อยเลยอะต่อสองอ่ะ ลูกเห็นที่นัทออกมาไกลออกมาตัวเลยรับไก่ยิงเข้าไปเลยอ่ะ
นี่เหมือนกับจังหวะผิดด้วยครับ แม่เจ้าตัวนี่ออกมาไกลแล้วก็รอไปไม่ทันครับ
ยืนค่อนข้างห่างจากประตูเมื่อกี้พี่แบงค์นะ
หนีไปสองศูนย์ครับสถานการณ์บีบให้ บี พี เนี่ยเหนื่อยมากครับเพราะว่าวันนี้ตัวสำรองมาน้อยด้วยครับ ไปแล้วครับเบ
แล้วหลุดไปด้วยนะเบนเบนยังไงฮะยังเจอเปิ้ลแล้วตามมาเล่นได้
ไม่ออก
ระวังกันด้วยฮะ แล้วแต่เรียบร้อยจบคิวบายอีกแล้วฮะ
น่าเหมือนไปเสียสมาธิครับ บี พี ครับใจเย็นครับ ต้องกลับมาอยู่ในเกมของตัวเองก่อนครับตอนที่ยังเสมอถึงศูนย์นะครับใจเย็นครับ แม่โอ้โหทีม ตอนนี้สิงห์ทองอาศัยความได้เปรียบใน ในเรื่องของสมาธิครับแม่
เป็นยิงไงฉลับไถ่โทษอยู่ฮะ
หมดเวลาหนึ่งนาทีครับครึ่งแรกครับ
จ่ายย้อนกลับมานัดแล้วจังหวะสอง แหวกมาได้ครับเอ็น เป็นออกซ้ายมาสายชน ย้อนคืนมาเก็บซิลบา
โอ้โห มาเป็นช่องๆเลยครับแม่ของทางด้าน สีทองนี่หลุดมาสองสามตัวมีเวลาเยอะเลยครับ แม่วันนี้แนวรับของบีพีต้องลงให้เร็วก่อนเลยครับอันดับแรกครับ หลังมา
เพนกลับหลังมาไม่ดีนะเบน
โอ้โห
แต่ยังตามไปแก้ตัวได้แล้วนัดเก็บได้ด้วย
จ่ายตัดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะแบงค์ครับได้ถึงเท่านั้นครับ เล่นเร็วเลยครับไม่ต้องรอครับลูกนี้พี่เฟกซัดมา
แล้วนัดโอ้โห
ไม่ได้ครับแม่เขาตามมาหนึ่งเมตรนี่น่าทำให้เกมสนุกขึ้นเยอะเลยครับ ดูช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาแรกครับแม่ไต่กันไปแลบเลยครับ
ระวังกันด้วยฮะ
เป็น
แล้วยังไงยังได้ทุ่มอยู่ว่าสีชอบ
เป็นครับ พุ่งเข้ามา
สายโชนหม่งคือมาที่เบนเป็น เบนเจอกับโอเว่นแล้วทำบอลลั่นออกไปเองนะพี่เป็นนะ
ขายเกมแล้วครับน่าจะได้ลุ้นอีกสักดอกนึงนะ
ทุ่มมาสั้นๆแล้ว ยังได้ทุ่มอยู่เปิ้ล
เอาเลยครับ
ออกยาวมาพี่ตึกอ่านได้ดีฮะ
เอาไม่ดี
แล้วเบนจับบอลแรกยาวไปนิดนึงฮะ
โอ้ เลยครับ
หมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนนะ
พักหายใจครับ
พักก่อนนะ
เหนื่อย